พนักงานปลอมเอกสารและกรอกประวัติในใบสมัครเป็นเท็จไล่ออกเลยได้ไหม เรื่องของเรื่องคือพนักงาน คนหนึ่งเนี่ยเรารับเข้ามาทำงานครับ แต่มารู้ภายหลังว่าวุฒิการศึกษาที่แนบมาสมัครงานเป็นวุฒิปลอมครับ ที่รู้ก็เพราะสงสัยว่าเรียนจบตั้งปริญญาตรีเนาะแต่ทำงานน่ะยังสู้เด็กที่จบปวสจบปวช ที่มีประสบการณ์ไม่ได้เลยอ่ะ พอตรวจสอบวุฒิไปก็พบว่าปลอมแปลงวุฒิมาครับแบบนี้จะไล่ออกเลยได้ไหมครับ เอาเรื่องกฎหมายแรงงานก่อนนะครับต้องตอบว่าวุฒิการศึกษาที่เขาปลอมแปลงมานั้นน่ะ ประเด็นคือมันเป็นสาระสำคัญที่ท่านตัดสินใจเลือกเขาเข้ามาทำงานหรือเปล่าล่ะ ถ้าใช่ก็เลิกจ้างไปได้เลยครับไม่ต้องจ่ายเงินชดเชยครับ แล้วค่อย แต่ถ้าวุฒิการศึกษานั้นน่ะมันไม่ใช่สาระสำคัญของการรับสมัครเข้ามาทำงานในตำแหน่งเนี้ย จะเลิกจ้างเขาเนี่ย ก็อาจจะมีประเด็นว่ามันไม่ใช่ความผิดร้ายแรงเนาะ ประเด็นสำคัญที่ควรจะต้องคุยกันก็คือไอ้วุฒิการศึกษาที่เป็นสาระสำคัญของการจ้างงานเนี่ยมันประมาณไหนหรอมันเป็นประมาณนี้ครับยกตัวอย่างเช่น จบกฎหมายมาทำงานเป็นนิติกรเนี่ยวุฒิปริญญาตรีนิติศาสตร์เนี่ยเป็นสาระสำคัญของการจ้างงานนะ การมีใบอนุญาตว่าความ พอรับเข้ามาเป็นทนายความแบบเนี้ย ก็เป็นสาระสำคัญครับ มีวุฒิภาคีวิศวกร จึงรับเข้ามาทำงานเป็นวิศวกรเพื่อให้เซ็นแบบเซ็นเอกสารได้เนี่ยก็เป็นสาระสำคัญครับแต่ปลอมเอกสารมาแบบเนี้ยผิดแน่นอนผิดร้ายแรงด้วย นะครับแต่หากสมมุติว่าเขาปลอมวุฒิเข้ามาเป็นวุฒิปริญญาตรีสาขาการจัดการทั่วไป สมัครเข้ามาทำงานในพนักงานธุรการพนักงานจัดซื้อพนักงานคลังสินค้าแบบเนี้ย ไม่น่าจะใช่เรื่องใหญ่ที่จะต้องดูวุฒิการศึกษาเป็นสาระสำคัญของการจ้างในตำแหน่งนี้นะฮะ เพราะเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย ท่านไม่ต้องใช้คนที่วุฒิการศึกษาปริญญาตรีก็ได้ครับบางท่านบอกว่าอ้าว ก็ต้องการคนทำงานวุฒิปริญญาตรีนั่นแหละอาจารย์ ดังนั้นการศึกษาวุฒิปริญญาตรีมันต้องเป็นสาระสำคัญสิเอาใหม่ฮะ หากท่านรับพนักงานคนนี้เข้ามาในวุฒิปวสแต่เขามีประสบการณ์ทำงานได้หรือวุฒิปวช และเขามีประสบการณ์ทำงานเพียงพอทำงานได้เลย ถ้าท่านตกลงรับก็แปลว่าวุฒิไม่สำคัญครับ อย่างไรก็ตามการเป็นสาระสำคัญของวุฒิเนี่ย หากมันเกิดข้อพิพาทกันนะฮะคนที่จะบอกเราได้ว่าเป็นสาระสำคัญหรือไม่เนี่ยคือศาลนะฮะ คราวนี้ พอตรวจสอบไปแล้วก็พบว่ากรอกใบสมัครก็เท็จด้วยนะ คือการกรอกใบสมัครที่เป็นเท็จเนี่ย มันก็เป็นข้อมูลประกอบอีกอย่างหนึ่งอะครับที่จะทำให้เราสามารถจัดการ กับผู้สมัครงานกับพนักงานรายนี้ได้ จัดการกับพนักงานรายนี้ได้นะครับ และถ้าจะให้ดีมากกว่าเลยก็คืออยากให้ HR ลองไปดูสักนิดนึงนะครับว่าเราควรจะต้อง ผูกมัดผู้สมัครงานให้เขาเขียนข้อมูลที่อยู่ในใบสมัครงานให้มันถูกต้อง แล้วก็มีการรับรองกันตามนั้นเลยนะครับยกตัวอย่างเช่น ในเอกสารใบสมัครงานเนี่ย เขียนไว้เลยตอนท้ายใบสมัครงานว่าข้าพเจ้าขอรับรองว่าข้อความ ที่ระบุไว้ในใบสมัครงานเนี่ยเป็นจริงทุกประการ หากมีส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นเท็จเนี่ยบริษัทชอบที่จะเลิกจ้างโดยไม่จ่ายเงินชดเชยเนี่ยเขียนแบบนี้ไว้เลยก็น่าจะโอเคนะครับและหากให้ดีเนี่ย ควรจะให้มีข้อความแบบนี้ในสัญญาจ้างเช่นเดียวกันครับ แต่อย่างไรก็ตามหากพบว่าวุฒิการศึกษาเนี่ยมันไม่ใช่สาระสำคัญของการจ้างงานเนาะ ผมคิดว่าการจากกันด้วยดี โดยการ พูดคุยให้พนักงานน่ะลาออกไปอาจจะแกมบังคับกันสักเล็กน้อยครับ ผมว่าน่าจะเป็นทางออกที่เราควรจะต้อง นำมาพิจารณานะครับ และ แน่นอนครับ ประเด็นหนึ่งที่น่าคุยกันมากเลยก็คือแล้วพนักงานหลุดเข้ามาได้ยังไงวุฒิการศึกษาปลอมเนี่ยหลุดเข้ามาในองค์กรของเราได้ยังไง ส่วนหนึ่ง HR ก็ต้องแอนอกรับผิดชอบแหละมันก็เป็นความผิดพลาดหรือความไม่รอบคอบที่ไม่มีการตรวจสอบวุฒิ HR จะบอกว่าโอ้ยผู้สมัครงานเยอะแยะมากมายจะเอาเวลาที่ไหนไปตรวจสอบวุฒิก็ไม่ต้องตรวจถึงขนาดที่จะต้องส่งใบวุฒิไปดูเทียบกับ วุฒิการศึกษาจริงที่มหาลัยจบมาหรอกหรือไม่ต้องถึงขนาดที่จะต้อง ส่ง วุฒิการศึกษาเนี่ยทำหนังสือกลับไปตรวจสอบที่มหาลัยที่เขาจบมาอะไรประมาณนั้นหรอกนะครับเพียงแต่ลองดูสักนิดนึงครับให้เขาเอาเอกสารน่ะที่เป็นใบวุฒิตัวจริงอ่ะแนบมาด้วย นะครับ หากท่านพบว่า เอ๊ะทำไมวุฒิมันจางผิดปกติ หรือทำไมตัวอักษรมันเบี้ยวๆมันงอๆอย่างเงี้ย ต้องมันสังเกตแล้วก็ เรียกว่ามีต่อมช่างเอ๊ะค่อนข้างเยอะกับการตรวจสอบเอกสารของผู้สมัครงานเนี่ยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเพื่อให้ เราเลือกคนที่ใช่อ่ะที่มันฟิตกับสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด เข้ามาทำงานกับเรานะครับ เช่นเดียวกันครับในเรื่องของการครองตำแหน่งหัวหน้างานก็เช่นเดียวกันยกตัวอย่างเนาะเรารับสมัครพนักงานคนหนึ่งเข้ามาเป็นในตำแหน่งหัวหน้างานเนี่ยแล้วเขาปลอมแปลงตำแหน่งของเขาว่าเขาเคยเป็นหัวหน้างานเป็น supervisor ขององค์กรนี้มาก่อน แต่พอมาทำงานจริงๆอุ้ยมันเหมือนกับไม่เคยเป็นหัวหน้าเลยอ่ะปกครองลูกน้องก็ไม่ได้ การตัดสินใจก็ไม่เด็ดขาด มันเหมือนกับคนที่ไม่เคยผ่านประสบการณ์ของคนเป็นหัวหน้างานเหมือนที่คุยไว้ในใบสมัครงานเลยอะพอตรวจสอบกลับไปที่องค์กรเก่า องค์กรเก่าตอบกลับมาว่าเอ้ยเนี่ยเขาไม่เคยเป็นหัวหน้างานมาก่อนเลยนะ แต่อุปโลกตัวเองมาแบบเนี้ย มันเป็นสาระสำคัญอันนึงนะในมุมมองผมอะ ที่เราจะตัดสินใจคัดเลือกเขาเข้ามาแน่นอนครับเราคงไม่รับพนักงานเข้ามาเป็นหัวหน้าโดยที่เขาไม่มีประสบการณ์หรอกถ้าเราจะรับเข้ามาเนี่ยอันนี้ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากเลยสำหรับคนทำงาน HR ถูกไหมครับแต่ถ้าเรารับพนักงาน ที่ไม่มีประสบการณ์มาเป็นหัวหน้ามาเป็นพนักงานหรือเจ้าที่อาวุโสแบบเนี้ยอันนี้เป็นอีกเรื่องนึงนะครับสุดท้ายครับ ท่านอย่าลืมว่า เรื่องที่เราคุยกันไปเนี่ยมันเป็นเรื่องกฎหมายแรงงานเนาะ แต่การปลอมแปลงเอกสารและใช้เอกสารอันเป็นเท็จเนี่ยมันเป็นเรื่องของการผิดกฎหมายอาญามาตรา264หรือมาตรา265ประกอบมาตรา268นะครับซึ่งเป็นเรื่องใหญ่กว่ามาก จัดการเรื่องแบบนี้กับพนักงานเนี่ยน่าจะโอเคมากกว่านะในมุมมองผมแต่จะจัดการมากน้อยเพียงใดอันนี้สุดแท้แต่องค์กรท่านจะพิจารณานะครับเลือกให้มันเหมาะสมครับ